เริ่มค่ะ
เรียนอาจารย์ที่เคารพค่ะ ดิฉันนางสาวนิภาพรกองภัยค่ะ เป็นดำรงหน้าที่ตำแหน่ง
มัคคุเทศก์ค่ะ
จะนำชมวัดอรุณราชวร
รารามค่ะ
วันนี้จะมาบอกเกี่ยวกับ
พระอุโบพระอุโบสถ
พระอุโบสถในวัดอรุณราชวรารามนะคะ พระอุโบสถนะคะ ถ้าเข้าไปก็จะอยู่ทางด้านเหนือ
ของวัด
ทางด้านเหนือของวัดค่ะ ซึ่งพระอุโบสถถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่สำคัญที่สำคัญของรัชกาลที่สองเลยก็ว่าได้ค่ะ ลักษณะของพระอุโบสถนะคะ ก็จะเป็นอุโบสถยกพื้นสูง มีหลังคาสองลดสองชั้น มุงด้วยกระเบื้องสีเคลือบสีเหลืองและสีเขียวใบไม้ค่ะ ช่อฟ้าใบละกาหางหงส์ลงรักประดับกระจกนะคะ มีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง มีมีรูปเทวดายืนถือพระขรรค์อยู่ในปราสาทค่ะ มีคนโทน้ำวางอยู่บนพานด้านละพานค่ะ แล้วก็จะมีเสาเชิงใหญ่คอยรับทั้งด้านเหนือและด้านใต้ค่ะ โดยรอบเสา
พระอุโบสถก็จะมี
จะมีหินทราย จะมีหินทรายอยู่โดยรอบเสาค่ะ ซึ่งก็จะมีกำแพงเล็กๆเตี้ยๆคอยตั้งอยู่ ซึ่งจะประกอบซึ่งจะตกแต่งด้วยด้วยหินสลักลวดลายเป็นดอกไม้ใบไม้ค่ะ ซึ่งในซุ้มของประตูพระอุโบสถนะคะ ด้านหน้าสอง
ประตูด้านหน้าจะเป็น
หน้า สองประตูด้านหน้าจะเป็นซุ้มยอด
ปรางค่ะ
ซึ่งส่วนประตูด้านหลังสองด้านจะไม่มียอดทั้ง
สองประตูค่ะ แต่จะได้
แต่จะมี
การ
ลงรักปิดทองไว้ทั้งแปดบานค่ะ โดยรอบจะมีซุ้มใบเสมาแปดซุ้ม ซึ่งใบเสมาจะเป็นใบคู่ ทำด้วยหินอ่อนสลักลวดลาย ประดิษฐานอยู่ในประดิษฐานอยู่ในซุ้มหินอ่อน ทำเป็นรูปบุษบกยกยอดเจดีย์ย่อเหลี่ยมไม้สิบสอง ซึ่งในช่องว่างระหว่างซุ้มหินอ่อนก็จะมีสิงโตหินแบบจีนตั้งอยู่จำนวนหนึ่งร้อยสิบสองตัว จะวางเรียงกันอยู่ แต่จะมีช่องว่างที่เว้นว่างอยู่ก็จะซึ่งจะเว้นว่างไว้ที่ตรง ที่ตรงกับบันไดขึ้นพระอุโบสถค่ะ แต่ตรงช่องว่างนั้นก็จะมีการวางตุ๊กตาหินคนจีน ซึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้หน้าสิงโตจะช่องละสองตัวมีทั้งหมดแปดช่องก็จะเป็นสิบหกตัวค่ะ โดยส่วนของพระระเบียงด้านหน้านะคะ ก็จะมีจะมีทหารคนจีนทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตัววางเรียงกันอยู่ค่ะ และในซุ้มพระอุโบสถทั้งสี่มุมจะมีเจดีย์จีนทำด้วยหิน และซุ้มคูหาจะตั้งคนคนจีนวิเศษ ซึ่งที่เรียกว่าโป๊ยเซียนจำนวนแปดคน ซึ่งนอกจากนี้ก็จะยังมีช้างที่หล่อด้วยโลหะจำนวนแปดตัว ขนาดสูงหนึ่งเมตร หนึ่ง หนึ่งเมตรครึ่ง วางอยู่ทางแท่นประตูทางเข้าออกด้านละสองตัว ซึ่งช้างเหล่านี้ก็จะหันหน้าเข้าหาพระอุโบสถ และช้างทั้งแปดตัวนี้ก็จะมีอิริยาบถที่แตกต่างกันไป ซึ่งอีกตัวหนึ่งงวงขึ้น อีกตัวหนึ่งงวงลงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะกราบเรียนอาจารย์ที่เคารพนะคะ ดิฉันนางสาวกาญชนกจันบ่อน้อยค่ะ มารับหน้าที่ในการนำไกด์ในหัวข้อพระพุทธรูปในพระอุโบสถและพระบรมอัฐิของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยค่ะ ค่ะ จิตรกรรม จิตรกรรมฝาผนังนะคะ มีทั้งหมดสี่ด้านค่ะ ด้านเหนือ ด้านเหนือหน้า หน้า ด้านเหนือหน้าต่าง ด้านหน้าพระประธานและด้านหลังพระประธานนะคะ จะมี จะมีเกี่ยวกับรูปพุทธประวัติค่ะ แต่ว่าข้อน่าสังเกตนะคะ ก็จะมีตรงเยื่อหุ้มกองหน้าพระประธานค่ะ เพราะว่าวัดอื่นๆจะเป็นรูปมารผจญทั้งผนังค่ะ แต่วัดอรุณราชวรารามนะคะ จะมีภาพมารผจญอยู่เหนือพุทธประวัติค่ะ และตามซอกหน้าต่างภาพซอกประตูนะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องทศชาติชาดกค่ะ ค่ะส่วนพระบรมอัฐิของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ สมัยรัชกาลที่สองค่ะ มีการกล่าวว่าพระบาท พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงได้อัญเชิญพระอัฐิของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ มาไว้ มาปฏิสังขรณ์ณวัดแห่งนี้ค่ะราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด ค่ะ ส่วน เกิดไฟไหม้พระอุโบสถ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ ทรงได้ ทรงทรงได้ ไป ทรงได้ไปอัญเชิญพระอัฐิในช่วงขณะไฟไหม้ออกมาทันค่ะ และได้นำมาปฏิสังขรณ์และเมื่อพระอุโบสถวัดอรุณราชวรารามปฏิสังขรณ์เสร็จใหม่ก็ทรงนำกลับมาไว้ยังที่เดิมค่ะ ค่ะ ส่วนพระอุโบสถ ได้พระประธานในพระอุโบสถ นะคะ ก็ พระประธานสร้าง พระประธานสร้างด้วยฝีมือ พระประธานมีพระนามว่า พระธรรมมิตรสรโลโลกธาตุดิลกนะคะ สร้างขึ้นด้วยฝีมือพระหัตถ์ของพระพักตร์สร้างด้วยฝีมือพระหัตถ์ของพระพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยค่ะ สร้างเป็นพระพุทธปางมารสีปางมารวิชัยค่ะ หน้าหน้าตักกว้าง สามสองคืบค่ะ และมี และมีพระอัครสาวกสองพระสองพระองค์ค่ะ หันหน้าเข้ากลาง หันหน้าระหว่าง พระประธานค่ะ แล้วก็มีพัดยศ อยู่ระหว่างกลางพระอัครสาวกค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะดิฉันนะคะ นางสาวบุญทิยากลมสารนะคะ วันนี้ก็จะมาเป็นมัคคุเทศก์ ชมใบซุ้มและใบเสมาพระอุโบสถค่ะ ซุ้มและใบเสมาพระอุโบสถนะคะ หรือซุ้มยอดพระมณฑปนะคะจะมี จะทำมายอดเนี่ยค่ะจะทำ มาคล้ายกับ เรือนพระยอดมณฑปหรือบุษบกนั่นเองนะคะ เอ่อ แล้วก็ นี่ก็จะเป็น เจ ดี จี นะคะ เจ ดี จี เนี่ยก็จะมีตุ๊กตาหิน คนจีน ซึ่งคนจีนนะคะก็จะเป็นเขาจะเรียกว่าโป๊ยเซียนค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นส่วนของพระระเบียงคดนะคะ เนื่องจาก วัดอรุณราชวรารามนะคะ เป็นวัดที่ไม่มีกำแพงแก้วนะคะแต่จะมีระเบียงคด ล้อมรอบอยู่แทนค่ะและ ระเบียงคดนะคะ สร้างขึ้นเมื่อสมัยรัชกาลที่สองเช่นกันค่ะแล้วก็ ระเบียงคดนะคะ จะมีหลังคา สีเหลืองทองกระเบื้องเคลือบสีเหลืองทองและ สีเขียวใบไม้ค่ะรอบๆของพระระเบียงคดนะคะก็จะปฏิไอ จะมี ปราง จะมีจะมีปรางมารวิชัยอยู่รอบๆนะคะถึงหนึ่งร้อยยี่สิบองค์ ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบองค์ และ จะมีประตูอยู่รอบๆทั้งหมดสี่ทิศอยู่ข้างในอยู่ตรงกึ่งกลางของพระวิหารทั้งหมดสี่ทิศนะคะ ทั้งหมดสี่ทิศ โดย โดยเฉพาะทิศเหนือใต้และตะวันตกนะคะ จะมี ซุ้ม จะน้ำอยู่เหนือประตู หน้าบันนะคะก็จะเป็นรูปของพระนารายณ์ทรงครุฑ หน้าบันนะคะก็จะเป็นรูปของพระนารายณ์ทรงครุฑ
เหลือห้านาทีนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนอีกสองคนพูดไม่ทันเพื่อนจะเสียคะแนนนะคะ
ค่ะ แล้วก็รอบๆนะคะก็จะมีช้างหล่อ ช้างหล่อโลหะนะคะอยู่รอบๆแปดตัวค่ะทั้งหมดนะคะก็จะหันหน้าเข้าโบสถ์หันหน้าเข้าหาโบสถ์ หันหน้าเข้าหาอุโบสถ ซึ่งสร้างไว้เพื่อเฉลิม เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง ซึ่ง ได้ ซึ่งได้ ประทานพระนามาว่า เจ้าพระยาช้างเผือกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกพร สุนทวดค่ะ เป็นมัคคุเทศก์รับหน้าที่ชมพระวิหารหลวงค่ะ พระวิหารหลวงตั้งอยู่ระหว่างมณฑปพระพุทธบาทจำลองกับหมู่กุฏิคณะหนึ่งนะคะ เป็นพระวิหารหลวงที่ยกพื้นสูง คล้ายกับพระอุโบสถ มีหลังคารถสามชั้น มุงมุงด้วยกระเบื้องเคลือบสี ด้านหน้าหน้าหน้าบันจะมีรูปเทวดาถือพระขรรค์ นั่งอยู่บนแท่นที่ประดับด้วยลายกระหนกค่ะ มุง ลงรักปิดทอง มุงประดับกระจก มีมุกทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ ด้านหน้าจะมีประตูเข้าสามประตู ส่วนด้านหลังจะมีสองประตูค่ะ ผนังด้านนอก ผนังด้านนอก จะประดับด้วยกระเบื้องเคลือบลายก้านแยกขบวนไทยค่ะ ซึ่งเป็นกระเบื้องที่รัชกาลที่สามทรงสั่งมาตั้งแต่เมืองจีน เพื่อใช้ประดับผนังด้านนอกของพระอุโบสถ แต่ไม่งามสมพระราชหฤทัยค่ะ จึงโปรดให้นำมาประดับแทนเป็นของพระวิหารค่ะ ด้านนอกของประตูและหน้าต่างทั้ง สิบสี่ ช่องนะคะ ได้ทำขึ้นใหม่เป็นลายรดน้ำรูปดอกไม้ ส่วนด้านในนะคะ ส่วนด้านในจะเดิมนะคะจะเป็นภาพจิตรจิตรกรรมฝาผนัง แต่ปัจจุบันได้ทำขึ้นใหม่ ได้ทำขึ้นใหม่โดยฉาบด้วยน้ำปูนสีเหลืองทั้งหมดค่ะ โดยฉาบด้วยน้ำปูนทั้งหมด แต่ก็ยังสามารถเห็นเป็นรอยเลือนลางได้บางแห่ง แต่ก็น้อยที่ที่จะเห็นค่ะ พระพุทธชัมพูนุทนะคะ เป็น เป็นพระประธานใน ในพระวิหารหลวงปางมารวิชัย หน้าตักกว้างหกศอก หล่อด้วย หล่อด้วยทองแดงปิดทอง มี มีประวัติว่าพระสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงให้หล่อขึ้นพร้อมกับพระประธานในพระอุโบสถของวัดสุทัศนเทพวราราม ที่อยู่ฝั่งพระนคร ประดิษฐานอยู่บนแท่นไพคีเหนือฐานชุกชีขนาดใหญ่ค่ะ เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ทางวัดได้พบพระบรมธาตุสี่องค์ บรรจุอยู่ในโกศสามชั้นคือเงินนาคและทองค่ะ ลำดับเป็นชั้นๆอยู่ในพระเศียร เหตุที่พบก็เพราะพระพุทธพระพุทธนาจารย์เจ้าอาวาสของพระอรุณองค์ปัจจุบันค่ะ ขณะที่ยังดำรงสมณศักดิ์เป็น
หมดเวลาค่ะ
พระธรรม
กลุ่มคุณเริ่มบ่ายสามครึ่งนะคะ ตอนนี้บ่ายสี่สิบ บ่ายสามสี่สิบห้า เพราะฉะนั้นคนที่สอบไม่ทันค่อยมาสอบนะคะ คนสุดท้ายเดี๋ยวต้องรอสอบหลังจากจบทุกกลุ่มนะคะ แต่คะแนนเรื่องของการนำเสนอ สิบห้า นาทีนั่นคือถูกถูกตัดทั้งกลุ่มนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตะกุกตะกักอยู่นะคะ ทุกคนเลยเวลาที่พูดตะกุกตะกักทำให้เสียเวลาในภาพรวมของคุณนะคะ ทีนี้วิธีการนำเสนอนะคะ เอ่อ คุณต้องนึกถึงว่าขณะนี้คุณกำลังนำชมคุณน่ะกับนักท่องเที่ยวอยู่ที่วัดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์บอกว่าการชี้ตำแหน่งคือการชี้สิ่งที่คุณกำลังพูดถึงนะคะ สมมติภาพนี้อ่ะคุณกำลังตอนนี้นะคะที่เราอยู่ด้านหน้าของท่านนะคะ คือพระพุทธชมพูนุชมหาบุรุษลักษณะอสีตยานุบพิตรนี่คือการบอกว่าตำแหน่งไม่ใช่การชี้ว่าภาพนี้คืออะไรนะคะ เช่นเดียวกัน เอ่อ เอาทีละคนแล้วกันนะคะ คนแรกนะคะ เวลาที่จับไมค์นะคะ ม้วนสาย เพราะฉะนั้นเวลาที่เสียงมันตะกุกตะกัก เพราะว่าไมค์นั่นแหละค่ะ เวลาที่คุณถือแล้วคุณก็ไปม้วนมันนะคะ เสียงมันก็จะไม่ออกทั้งหมด เพราะฉะนั้นจับแล้วก็ถือปล่อยๆสายไปปกตินะคะ บางทีเราไม่รู้ตัวว่าเราจับไมค์เพราะว่าตื่นเต้นนะคะ ประมาทนะคะ ขณะนี้เรายืนอยู่หน้าพระอุโบสถ เพราะฉะนั้นถ้าคุณพูดถึงพระอุโบสถนะคะ ขณะตอนนี้นะคะที่ท่านเห็นก็คือพระอุโบสถ ซึ่งถ้าเวลาที่นึกถึงลำดับนะคะ เวลาชี้ตำแหน่งนะคะ คุณพูดถึงช่อฟ้าใบกาหางหงส์อยู่ตรงไหนล่ะนะคะ อ่า ช่อฟ้านะคะ ที่ท่านเห็นด้านบนสุดคือนะคะ ถัดลงมาคืออะไรคืออะไร นั่นคือการชี้ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นถ้าบรรยายแบบนี้อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าแล้วไหนคือช่อฟ้าไหนคือใบละกาหางหงส์ดีไม่ดีคนพูดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไหนคือช่อฟ้าใบละกาหรือหางหงส์นึกออกไหมคะ นี่เวลาที่ที่เรายืนอยู่ในสถานที่ที่จะพูดนะคะ ภาพไม่สัมพันธ์กัน เนื่องจากเวลาคลิกภาพแล้วคนที่อธิบาย คนคลิกก็ไม่รู้ว่าจะคลิกภาพไหน มันเหมือนกันหมดเลยกลุ่มนี้คือภาพไม่สัมพันธ์กับสิ่งที่จะพูดอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าจะขาดการซ้อมด้วยกันทั้งกลุ่มหรือว่าอย่างไรนะคะ คนที่หนึ่งนะคะ เวลาที่เราพูดถึงพระอุโบสถหนูยืนหันหลัง จะบอกแล้วว่าเวลาที่ยืนให้ยืนหันข้าง เพื่อที่จะได้เห็นสิ่งที่เราจะบรรยายกับสิ่งที่เรากำลังอยู่ตรงหน้ากับคนที่นำเที่ยวนะคะ คนที่สองนะคะ มีการแนะนำตัวหนูพูดว่าทำหน้าที่ในการนำไกด์ไหนคนไหนคนที่สองเออนะคะ คุณนำไกด์หรือนำนักท่องเที่ยวชมนะคะเออเนี่ยจะพูดไปโดยที่ที่ไม่ได้ ไม่รู้ตัวนะคะ เอ่อภาพนะคะสิ่งที่เราพูดถึงเรื่องของจิตรกรรมภายในใช่ไหมคะแต่ว่าภาพอะตอนที่คลิกภาพมันไม่มีภาพเรื่องของจิตรกรรมภายในเพราะฉะนั้นถ้าหาข้อมูลไม่ได้เรื่องนี้คืออาจารย์บอกแล้วว่าสิ่งที่กำหนดให้อะเป็นลักษณะเบื้องต้นถ้าคุณหาภาพประกอบที่พูดไม่ได้ให้ข้ามไปดูเนื้อหาใหม่ที่คิดว่ามันจะหาภาพที่จะมาประกอบได้นะคะมันพอพูดแบบไม่มีภาพประกอบมันก็เลยไม่เห็นนะคะว่าสิ่งที่กำลังพูดอยู่คืออะไรเพราะคุณเอาภาพภายนอกมาเพราะจิตรกรรมมันอยู่ภายในนะคะชี้ตำแหน่งอ่าด้านหน้าของท่านนะคะคือพระบรมอัฐิอะไรอย่างเงี้ยนะคะเวลาที่จะนำชมจับไมค์แล้วก็จับสายม้วนอยู่เหมือนกันนะคะตะกุกตะกักบ้างเกือบเป็นธรรมชาตินะคะคำว่าเป็นธรรมชาติหมายถึงว่าเวลาที่เราพูดอ่ะเราพูดเหมือนการเล่าเรื่องอะค่ะไม่ใช่กำลังอ่านนึกบทในการพูดนะคะจะเข้าใจว่าอันนี้เป็นครั้งแรกทุกคนก็มีลักษณะที่ไม่ต่างกันนะคะเพราะฉะนั้น ครั้งนี้มันจะเป็นให้เขาเรียกว่าคือไม่ต้องกังวลว่าตะกุกตะกักจำเนื้อหาไม่ได้นะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ดีที่จะทำให้เรารู้ว่าเวลาที่เราจะนำชมจริงๆเวลาที่เราจะไปพูดข้อมูลจริงๆการเตรียมตัวมันมีผลมากน้อยแค่ไหนนะคะคนสุดท้ายนะคะ คนสุดท้ายที่พูดเมื่อกี้หนูเป็นมัคคุเทศก์ทำหน้าที่ชม จริงๆมันควรแล้วไปทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์นะคะทำหน้าที่ในการนำชมนะคะเอ่อเรื่องของการชี้ตำแหน่งก็เหมือนกันคุณพูดถึงหน้าบันอันไหนไม่รู้คือหน้าบันนะคะที่ท่านเห็นประตูทั้งสิบสี่ช่องอย่างเงี้ยค่ะนี่คือการชี้ตำแหน่งไปประกอบกับสิ่งที่คุณพูดแล้วก็คนที่ที่ฟังก็จะเห็นว่าด้านหน้าที่ท่านเห็นนะคะ คือประตูทั้งสิบสี่ช่องซึ่งมีลักษณะอย่างไร นะคะนี่คือลักษณะของการที่นำชมแต่น้ำเสียงยังเหมือนอ่านนะคะนั้นลำดับเมื่อกี้นิดนึงว่าตอนที่อธิบายพระอุโบสถคุณนึกภาพก่อนนะคะ ว่าลำดับในการพูดมันควรจะเป็นอธิบายลักษณะทางสถาปัตยกรรมภายนอกของพระอุโบสถก่อน ถูกต้องไหมคะลักษณะทางสถาปัตยกรรมเป็นยังไงพระใบเสมาอยู่รอบพระอุโบสถแล้วถึงจะเข้าไปภายในแล้วคุณไปไปอธิบายเรื่องของพระพุทธรูปภายในก่อนแล้วก็มาพูดลักษณะทางภายนอกอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นลำดับของการพูดเนี่ยค่ะคือเวลาที่นำชมคุณต้องพูดข้างนอกก่อนเสร็จแล้วก็เข้าไปสู่ข้างในนะคะงั้นเดี๋ยวคนสุดท้ายที่ไม่ทัน รอตอนกลุ่มสุดท้ายเสร็จนะคะแล้วก็มาพูดเฉพาะส่วนของค่ะ